จะใช้มันฝรั่ง1หัวนะคะ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 300 กรัมค่ะนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ เราก็ได้หั่นมันฝรั่งตามต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการต้มกันค่ะ น้ำเปล่า 1,000 ml ค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้ไฟแรงในการต้มนะคะนำมันฝรั่งลงต้มเลยค่ะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ จนน้ำเดือดค่ะ ต้มผ่านมา 5 นาทีแล้วนะคะ มันฝรั่งเขาก็สุกแล้วค่ะนำพักสะเด็ดน้ำไปใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะบดมันแบบร้อนๆเลยนะคะ บดมันไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเขาละเอียดดีเลยนะคะ พอเราบดมันจนละเอียดแล้วนะคะ เราจะพักมันฝรั่งให้เย็นตัวดีเลยค่ะ มันฝรั่งก็ได้เย็นแล้วนะคะ ให้ใส่แป้งมันตามลงไป 130 กรัมนะคะ ตามด้วยเกลือป่น 1 ช้อนชา แล้วขยำแป้งกับมันให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำเปล่าเราจะใช้อยู่ที่ 50 กรัมนะคะ ค่อยๆหยอดลงทีละนิดนะคะ ค่อยๆนวดแป้งไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเขาจับตัวเป็นก้อนเลยนะคะ น้ำก็ค่อยๆหยอดลงทีละนิดแล้วก็นวดนวดนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเอามานวดต่อบนแผ่นนวดแป้งนะคะ นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเขาจับตัวเป็นก้อนดีเลยค่ะ เขาก็จะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ แบ่งแป้งออกมาเป็นลูกกลมๆค่ะ เราจะนำมารีดเป็นเส้นๆนะคะ ให้รีดแบบนี้ค่ะ รีดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเขาเป็นเส้นยาวพอดีนะคะ จะเอาเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ก็ตามใจชอบได้เลยค่ะ พอเรารีดออกมาเป็นเส้นแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะนำมาตัดค่ะ แล้วนำมาเทียบกันให้ตัดให้เท่ากันก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเอาเส้นยาวกว่านี้ก็ตามใจชอบได้เลยค่ะ เราก็จะได้เส้นออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการต้มค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดเลยนะคะ แล้วนำเส้นที่เราตัดเมื่อสักครู่ค่ะ ลงหม้อเลยนะคะ ตอนเอาเส้นลงหม้อไม่ต้องไปโดนเขานะคะ ปล่อยให้เขาลอยตัวขึ้นมาเลยค่ะ พอเส้นเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ เขาจะลอยตัวขึ้นมาค่ะ ให้ใช้ตะแกรงเขี่ยเส้นที่ติดกันนะคะ เขี่ยออกจากกันเลยค่ะ แล้วเราจะทิ้งไว้ให้น้ำเดือดประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใช้ตะแกรงตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำเลยค่ะ เราจะเอามาน็อกน้ำเย็นประมาณ 1 นาทีนะคะ เราก็ได้น็อกเส้นจากน้ำเย็นผ่านมา1นาทีแล้วค่ะ แล้วจุ่มน้ำแบบนี้นะคะ ประมาณ3ครั้งค่ะ แล้วพักสะเด็ดน้ำนะคะ แค่นี้เราก็ได้เส้นที่ทำจากมันฝรั่งแล้วนะคะ ส่วนความเหนียวเขานะคะ จะไม่เหนียวมากค่ะ จะเหนียวพอดีนะคะ ส่วนใครที่ชอบเหนียวหนืบมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถใช้แป้งมันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ